อันนี้เดี๋ยวแล้ว
ทำไมไม่ทำเย็นๆนะลูก
สุดยอดครับพี่น้องมามามาพี่น้อง ยอดครับพี่น้องมาเลยเร็ว อืม แซ่บไปเลย ไปเลยพี่น้องเร็วเร็วเร็ว นี่ครับผมนี่ สุดยอดพี่น้องพริกเกลือหลายๆครับผมนี่ อืม อ่า แซ่บไปเลยพี่น้อง ครับ สุดยอดเลย บักม่วงอันนี้แซ่บไปเลยครับผมนี่บักม่วงอันอันเนาะแก้วขมิ้นครับพี่น้อง แซ่บใส่พริกเกลือหลายๆเลยครับผม พี่น้องคุยเอาหลายๆครับผมคุยหลายๆ อืม มากินลาบสร้างครับผมพี่น้อง เอามาลาบสร้างพี่น้องเอาเด้อ รวมอยู่ขางเฮือนเนี่ยนะครับผม
อยากให้เป็นเด็ก ไม่ไม่ว่า
ม่วงอยู่ขางหัวครับผมขางหัว
เข้าบ้าน
จักม่วงไผ่ ม่วงกระเจ้า
ไปไปเข้าบ้านแบบ
แซ่บคือเก่าครับพี่น้องม่วงเขา
ที่ใหม่
ทำกันกับบักม่วงเฮาว่าซั่น
บ้านเดี๋ยว
โอ้ยคำน้อยโพดครับพี่น้องเลยคำมันก็เงี้ยเลยนี่ พี่น้อง เกลือหลายๆครับผมเนี่ย แซ่บอีหลีครับผม โอ้ย สุดยอดครับนี่